สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ 22 เนาะค่ะ 22 แล้ว วันนี้จะได้หอบข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเนาะค่ะ ข้าวก็แห้งแล้ว ตอนบ่ายๆ พุ้นแหละเนาะ นี่ค่ะ กับน้ำฝนมากวาดลานข้าว เพราะว่าหอบปกไว้เนาะเมื่อคืนนี้เนาะ เพราะว่าหมอกลงหลาย ก็เลยกลับมาแผ่มาเปิดเนาะ เบยไว้ เดี๋ยวมื้อแลงก็กู้แล้วค่ะ เอา ผู้ใดหมานแน่ค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ ก็ดีใจนำเนาะ ผู้ใดหมาน ผู้ใดบ่หมานก็สู้ต่อไปนำกันคือเก่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ เนาะ อยู่ที่วัด สวยงามมากค่ะ เพิ่นปลูกต้นไม้ดอกไม้เนาะ ปู่เพิ่นว่ามาเบิ่งแหน่นี่กล้วยไม้งามว่าซั่น หรือว่ามีอีหยังเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าจะสั่งลอตเตอรี่อยู่ 91 เพิ่นว่าเนาะ ปู่อยู่นี่แหละ ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกเนาะ งามงาม กำลังออกดอก ปู่เพิ่นว่า บ่ได้ถามเพิ่นเด้ เพิ่นว่า ว่าสิสั่งลอตเตอรี่อยู่ 91 ว่าซั่นเนาะ แสดงว่าเพิ่นอยากบอกเฮาเด้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ถาม ก็ก้มกวาดข้าวอยู่เนาะ ก้มกวาดข้าว เพิ่นว่านาง นาง มาถ่ายเอาแหน่นี่กล้วยไม้นี่นะ เพิ่นว่า ก็เลย เจ้าค่ะ ว่าซั่น ปู่เพิ่นละว่า โอ๊ย จักหน่อยสิสั่งอันยายแตนเอาลอตเตอรี่มาให้ก่อนนะ 91 เพิ่นว่าจั่งซี้แหละเนาะ อยู่ๆ เพิ่นก็บอกเองเนาะ ก็บ่ได้ถามเพิ่น ก็เลยว่า ปู่ฝันดีบ่ค่ะ ก็ฝันดีอยู่ เพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะ ปู่อยู่ที่วัดสระแจ้งเนาะค่ะ ตอนเพิ่นเว้าแม่เพ็ญบ่ได้ถ่ายดอกค่ะ คาเคลียร์ข้าวอยู่เนาะ ก็เลยตอนนี้มาถ่ายแล้วก็เว้าให้ฟัง เพราะว่าปู่เพิ่นเว้า เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจสิเว้าดอก บางเทื่อเพิ่นตั้งใจก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นอยู่ๆ เฮาก็บ่ได้ถาม เฮาก็เคลียร์ข้าวพอเฮาอยู่ เพิ่นก็ว่า นาง นาง มาถ่ายเอากล้วยไม้แหน่ ว่า เจ้าค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายดอกกล้วยไม้กำลังงาม ว่าซั่นนี่ โอ้ย ปู่ว่าสิสั่งเอาลอตเตอรี่กับยายแตนอยู่ 91 เพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะ กล้วยไม้ กล้วยไม้งามงาม อยู่ที่บ้าน บ้านกำลังออกดอกเนาะ วัดบ้านสระแจ้งเนาะค่ะ วัดบ้านบาก วัดสระแจ้งบ้านบากเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปสรุปแนวทางฮานอยเนาะค่ะ วันนี้เนาะ สรุปแนวทางฮานอยวันนี้ แล้วก็คลิปที่ 2 ก็จะพาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ให้ FC ทางช่อง ได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ผู้ใดจะสั่งจองครีมแคลเซียม หรือว่ายาบำรุงสายตาเนาะ เซรั่มกันแดดเนาะ ก็สั่งจองมาได้ค่ะ อันนี้ต้นอีหยังคะ คืองามแท้ สวยมากเลย คือต้นอีหยังเนาะ งามค่ะ ต้นไม้ปู่มีแต่ต้นงามๆ เพราะว่ามันฉ่ำเนาะ นี่ อันนี้กำลังออกดอกเหมือนกันเลย กล้วยไม้ โอ้ งาม งามค่ะ นี่ค่ะ เดินลานวัดเนาะค่ะ ก็มีชาวบ้านเนาะ พากันเอาข้าวมาตาก ปู่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะ ตากโลดเนาะ เพราะว่ามันแนวใดสิ ชาวบ้านสิสบายใจเพิ่นก็ให้เนาะ เอาไปเบิ่งแนวทางนำกันค่ะ ว่าจะได้ตัวใดกันเนาะ นี่เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 21 เนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพค่ะ ฮานอยแยก นอยพิเศษรูด 3 กับ 6 บ่เข้า นอยปกติรูด 1 กับ 4 จับคู่เข้าที่ 48 เนาะค่ะ 84 เนาะ นอยปกติเข้า จับคู่ นอย VIP ก็เข้าค่ะ รูด 6 เนาะ ถ้าผู้ใดรูด 6 ก็จะได้บนล่างเนาะ 64 กับ 60 ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ นอยแยกของตาปากน้ำโพ ส่วนของอาจารย์ไสวจับคู่บ่เข้าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดสูตรสองตัวมานำกันเนาะ มาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่บ่เข้า ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพก็เข้าที่ 6 เนาะ 60 นอย VIP นอยเดียวเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของปู่ 40 เมื่อวานนี้ ถ้าใครรูดก็จะได้สามนอยเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันก็คือ 5775 นอยพิเศษเนาะ แล้วก็ 67 นอยพิเศษ แล้วก็ 07 นอยปกติค่ะ เนาะ ตามนี้ค่ะ ส่วนของวันที่ 22 เนาะ มาสรุปฮานอยวันที่ 22 นำกันค่ะ เพราะว่าจะมีหลายๆ อาจารย์เนาะ คลิปนี้ก็จะยาวแน่เนาะ แม่เพ็ญก็ไปเอาบรรยากาศอันลานตากข้าวมาให้เบิ่งนำเนาะค่ะ ของปู่พร้อมเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็มาเบิ่งสรุปฮานอยนำกันวันนี้ วันนี้ค่ะ วันนี้ฮานอยวันที่ 22 เนาะค่ะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพค่ะ ได้มาค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 9 กับ 2 จับคู่ให้ 90 93 96 97 เนาะ แล้วก็ 20 23 26 27 นะค่ะ FC แนวทางฮานอยรวมเนาะ ของตาปากน้ำโพกันค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 2 จับคู่ให้มา 90 93 96 97 ค่ะ แล้วก็ 20 23 26 27 ค่ะ ได้ฮานอยรวมแล้วไปต่อที่ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเนาะ ฮานอยแยกค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ นอยพิเศษให้มา 9 กับ 2 จับคู่มี 97 90 97 90 27 20 ค่ะ ส่วนนอยปกติรูด 1 กับ 4 จับคู่ให้ 16 19 46 49 ค่ะ ส่วนนอย VIP รูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 93 96 23 26 ค่ะ เนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพค่ะ ให้มาวิ่งรูดเนาะค่ะ 9 กับ 2 เนาะ นอยพิเศษจับคู่ 97 90 27 20 นอยปกติรูด 1 กับ 4 จับคู่ให้ 16 19 46 49 นอย VIP รูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 93 96 23 26 ค่ะ ได้แล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพ มาแคปหน้าจอกันก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเด้อค่ะ วันนี้จะเร็วหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่ามีหลายๆ สำนักเนาะ สรุปเทื่อเดียวเลยเนาะค่ะ คลิปเดียวค่ะ คลิปเดียวจบม้วนค่ะ สรุปฮานอยเนาะ แคปแล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสววันนี้ วิ่งรูดแม่นๆ ของอาจารย์ไสวมาแล้ว สูตรสองตัวได้มา 1 กับ 0 สูตรตัวเดียวก็ได้มา 0 เนาะ ตัวประกบก็มี 2 3 5 8 9 วันนี้อาจารย์ไสวชอบ 0 กับ 3 เนาะ เมื่อวานนี้ตัวเลขที่เพิ่นมักบ่มาเนาะค่ะ 1 กับ 9 เนาะ วันนี้ 0 กับ 3 เด้อค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นมักเนาะ เพิ่นก็จับคู่มาให้ค่ะ 02 03 00 33 แล้วก็ 32 38 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสว สูตรสองตัวได้มา 1 กับ 0 เนาะ สูตรตัวเดียวก็ได้มา 0 ตัววิ่งตัวรูดเนาะ จับคู่ให้ก็มี 02 03 00 33 32 38 ค่ะ FC อย่าลืมว่าตัวประกบแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดชอบมาด้วยกันเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปิดตัวใหม่ค่ะ เปิดตัวใหม่นะ ตัวใหม่ของแม่หลิวเนาะค่ะ แม่หลิว แม่หลิวเนาะ มื้อนั้นเพิ่นให้ลาวพัฒนามาเนาะค่ะ เข้าเนาะ ของเพิ่นก็เข้าค่ะ เข้าที่ 55 เนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็จะเห็นเนาะ เปิดตัวค่ะ แม่หลิวฮานอยเนาะ วันนี้เพิ่นให้แนวทางทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนามาลุ้นนำกันเนาะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวใดให้เฮาเนาะ นี่ค่ะ แม่หลิวให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ ฮานอย 3 กับ 7 นะคะ 3 กับ 7 จับคู่มาให้กะมี 31 73 41 74 แล้วกะ 84 94 08 แล้วกะ 18 ค่ะ เนาะ ฮานอยของแม่หลิวเนาะ วันนี้เป็นงวดแรกของฮานอยของแม่หลิวเนาะ แนวทางเพิ่นให้มาค่ะ 3 กับ 7 เนาะ วิ่งรูดบนล่าง จับคู่ 31 31 73 41 74 แล้วกะ 84 94 08 แล้วกะ 11 เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็แม่หลิวเนาะ สามน้อยเนาะค่ะ แนวทางฮานอยสามน้อยเด้อค่ะ กลับด้วยเนาะ เพิ่นบอกเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้ว แม่เพ็ญพาเอฟซีไปต่อนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มีหลายอาจารย์สำนักเนาะ เพราะว่าได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปต่อที่ของปู่ 40 ค่ะ ปู่ 40 ที่ทุกคนรอคอยทุกๆ มื้อทุกๆ วันเนาะ มื้อนี้ได้มาแล้วค่ะ วันนี้ได้มาแล้วปู่ 40 ที่ทุกคนรอคอยเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันนี้ปู่ 40 ให้มาเด่นที่ 5 กับ 6 เนาะ ตัววิ่งตัวรูด คำแพง อะไร ทำไมปากดำ <laughs> กินจก โอ้ เออ ถูก ถูก ตัวไหนถูก ถูกนะ
ถูก
ตัวไหน ชี้หน่อย ชี้หน่อย
ชี้
เออ ชี้ เอา ชี้ไปมั่ว เอา เอา ชี้ตัวไหน เอา เอา อย่ามากวนแม่ คันบ่ชี้นะ
ไปกินขนมอ่ะ
ไปกินขนมไปลูกไป แม่ทำงานอยู่เด้อลูกเด้อ
กินขนมมานะคำแพง
อ่ะ ชี้ ชี้ ถูก ถูก เพิ่นว่า ฮอดของปู่ 40 เพิ่นมาชี้ว่าถูก ถูกค่ะ เอาเลยค่ะ เอฟซี ถูก ถูก <laughs> คำแพงมาชี้ให้ถูก ถูกค่ะ นี่ค่ะ ของปู่ 40 ฮานอยเด่นที่ 5 กับ 7 เนาะค่ะ จับคู่ 46 96 76 แล้วก็ 16 26 51 52 57 เน้นที่ 16 26 51 แล้วก็ 52 เนาะ แนวทางฮานอยของปู่ 40 วันนี้ วิ่งรูดเด่นที่ 5 กับ 6 จับคู่ 46 96 76 16 แล้วก็ 26 51 52 แล้วก็ 57 จับเน้นให้ที่ 16 26 51 52 ค่ะ เนาะ มาต่อค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มา วันนี้ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 8 รอง 2 ค่ะ จับคู่ให้ที่ 80 81 82 87 20 21 22 27 เนาะค่ะ เน้นให้ที่ 80 81 20 21 ค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 เนาะ จับคู่มาให้ 80 81 82 87 20 21 22 27 เนาะ เน้นที่ 80 81 แล้วก็ 20 21 ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาของปู่ 40 แล้วก็เซียนเชียงใหม่กันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของปู่ 40 แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ เมื่อวานนี้ของปู่ถ้าผู้ใดรูดได้สามนอยเลยค่ะเนาะ ของปู่ถือว่าเข้าดีเนาะ วันละสองนอย วันละนอยสองนอยก็ถือว่าดีเนาะ หลุดก็หลุดแค่วันเดียวเนาะ ของปู่ก็ดีมากเลยค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาแล้ว ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราช ฮานอยค่ะ ฮานอยของเซียนโคราชวันนี้ วันนี้วิ่งรูด 0 กับ 4 เนาะ ฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชวิ่งรูด 0 กับ 4 ค่ะ จับคู่ให้ก็มี 04 05 06 07 44 45 46 47 เนาะ เน้นที่ 04 05 แล้วก็ 44 45 ค่ะเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 0 เนาะ จับคู่มาให้ก็มี 04 05 06 07 44 45 46 แล้วก็ 47 ค่ะ เน้นที่ 04 แล้วก็ 05 44 แล้วก็ 45 เนาะ นี่ค่ะ ได้ของเซียนโคราชแล้ว มาต่อของพี่ประหัตค่ะ อันนี้คืออะไรข้างหลัง อ๋อ ของเก่าวันที่ 21 ฮานอย อ๋อ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งของเนาะ เอา ของพี่ประหัตวันนี้ค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 2 รอง 3 ค่ะ จับคู่มาให้ 20 21 26 27 30 31 36 แล้วก็ 37 เนาะ เน้นที่ 20 21 30 31 ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่ประหัต channel วิ่งรูด 2 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 2 รอง 3 เนาะ จับคู่มาให้ 20 21 26 ปะ <laughs> 27 คำเพียงแหม ดื้อดื้อค่ะ คนอีหยัง 27 แล้วเนาะ ฮอด 27 แล้วเนาะ แล้วก็ 30 31 36 37 ค่ะ เน้นที่ 20 21 แล้วก็ 30 31 จ้าค่ะ เอามาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แนวทางฮานอย วันที่ 22 เนาะค่ะ ได้ครบทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เลยเนาะค่ะ วันนี้เนาะ วันนี้ ได้เบิ่งรวมทั้งหมดมี สี่ ห้า หก ฮานอยมีหกอาจารย์ มีเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดอาจารย์เลยเนาะ เจ็ดอาจารย์ เพิ่มมาอีกหนึ่งก็เป็นของแม่หลิวเนาะ แม่หลิวให้มาก็เป็นเจ็ดเนาะ แต่เก่ามีหกเนาะ ของพี่ประหัส ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช ปู่ 40 ตาปากน้ำโพ แล้วก็อาจารย์ไสว หกเนาะ นี่ค่ะ เอาค่ะ ได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์แล้ว ก็ขอให้ FC ทางช่องวันนี้เฮงๆ รวยๆ กับแนวทางฮานอยเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้เนาะ วันนี้ก็มีเจ็ดแปดอาจารย์เลยเนาะค่ะ แปดสำนักเนาะค่ะ เพิ่มมาอีกสำนักหนึ่ง เมื่อก่อนมีเจ็ดเนาะ วันนี้มีแปดเพิ่มมาของแม่หลิวเนาะ แม่หลิวให้มาวันลาววันจันทร์เนาะค่ะ ลาววันจันทร์แม่หลิวให้มาเข้าที่ 55 ล่างเนาะ เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 7 เนาะค่ะ นี่ค่ะ คำแพง สวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีจ้าก่อนลูก
สุดท้ายก็ขออวยพรให้ FC จ้า ไหว้สวยๆ ลูก ไหว้สวยๆ อวยพรให้ FC ทั้งช่องแล้วก็เซียนทุกๆเซียน อาจารย์ทุกๆอาจารย์ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวหนาๆ เด้อเนาะค่ะ เอา เป็นห่วงทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลางค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการเด้อค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ คำแพง คำแพงแกงส้ม ยิ้มหวานให้แม่หน่อย สุดท้ายแล้วยิ้มหวานให้หน่อย เร็วๆๆๆๆ
ยิ้มหวานให้แม่
อ่ะ ยิ้มหวานก่อน ยี่